สภาพท้องฟ้าเหนือตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้ยังคงมีฝุ่นควันปกคลุมต่อเนื่องแต่ว่าประชาชนบางส่วนนั้นก็ยังไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยชนิดที่ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ค่ะขณะที่ข้อมูลจากเว็บไซต์ ไอ คิว แอร์ ที่ตรวจวัดคุณภาพอากาศทั่วโลกปรากฏว่าวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ถูกจัดให้อยู่ในอันดับหนึ่งของเมืองที่คุณภาพอากาศ แย่ที่สุดในโลกในช่วงเวลาประมาณเที่ยงวันที่ผ่านมาโดยค่า เอ คิว ไอ เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาคุณภาพอากาศจังหวัดเชียงใหม่แม้ว่าจะลงมาอยู่ในอันดับสองของเมืองที่คุณภาพอากาศ แย่ที่สุดในโลกแต่ค่า เอ คิว ไอ เฉลี่ยนั้นยังคงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ค่ะส่วนการพยากรณ์คุณภาพอากาศในวันพรุ่งนี้ถึงวันอาทิตย์ก็คาดว่าคุณภาพอากาศนั้นจะดีขึ้น ขณะที่ไฟป่าก็คงยังเกิดขึ้นในหลายจุดล่าสุดอำเภอเชียงดาวนั้นต้องร้องขอเฮลิคอปเตอร์เพื่อที่จะช่วยดับไฟบนพื้นที่เขาสูงชันสองจุดในพื้นที่ตำบลเมืองนะ ด้านนายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ยังคงพยายามดับไฟป่าที่ลุกไหม้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่พร้อมกับเร่งประสานหลายหน่วยงานเพื่อที่จะเปิดมาตรการเชิงรุกในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันให้เชียงใหม่นั้นมีคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่ในส่วนของชาวเชียงใหม่เองนะคะหากต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งก็แนะนำขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อดูแลสุขภาพของตนเองและก็อยากขอความร่วมมือชาวเชียงใหม่ด้วยนะคะให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาในเรื่องของการลักลอบเผาเพราะว่าขณะนี้คุณภาพอากาศนั้นอยู่ในภาวะวิกฤตค่ะ